สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับ อ่า พี่ๆหลายคนนะครับ ถามเข้ามาว่ามี HONDA Jazz ไหมมี HONDA Jazz ไหมนะครับอ่าทางประเสริฐผลของเรานะครับ มีทุกรุ่นนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับอ่าวันนี้แอดมินจะพามาชมนะครับ HONDA Jazz ปี สิบเจ็ด นะครับคันนี้มาในโทนสีเทานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงไฟหน้ารถกันก่อนนะครับ ไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะครับ มีไฟเลี้ยวมาในตัวโคมด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านล่างลงมานะครับ จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงกระจังหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของ Honda มาให้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงเส้นตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นโครเมียมมาให้นะครับทำให้ด้านหน้าของตัวรถนะครับ มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับล้อแม็กคันนี้นะครับ เป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับอ่าเปลี่ยนล้อแม็กมาให้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เป็น ล้อแม็ก สิบก้านนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนมาให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ มาให้เล็กๆตรงนี้นะครับ ถัดขึ้นมาเป็นกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ถัดขึ้นมาอีกนะครับอ่าจะมีคิ้วกันสาดมาให้นะครับ มีมาให้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับอ่าด้านซ้ายด้านขวานะครับ ทั้งสี่ประตูเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นที่เปิดประตูรถนะครับคันนี้ ที่เปิดเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ด้านล่างก็จะมีติดสเกิร์ตมาให้นะครับอ่า คันนี้ติดสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับ ด้านหลังนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับล้อแม็กนะครับ เปลี่ยนมาให้นะครับ ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับสำหรับล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้านหลังนะครับ ด้านหลังอ่ะมาดูกันที่ด้านบนตรงนี้นะครับ มีครีบฉลามมาให้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับ ยื่นออกมานะครับทำให้รถเราดูเต็มนะครับ ดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านล่างก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับสำหรับด้านล่างสปอยเลอร์นะครับ กระจกด้านหลังนะครับ จะมีเส้นไล่ฝ้ามาให้นะครับ มาพร้อมกับ ที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Honda ตรงกลางนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับสำหรับด้านล่างนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูเต็มดูใหญ่มากนะครับ อ่า สำหรับช่องเก็บของนะครับจะมีบาร์ค้ำมาให้นะครับทำให้ ตัวรถของเรานะครับมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับช่องเก็บของคันนี้นะครับมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับด้านขวามือของเรานะครับ แล้วคันนี้นะครับมีล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะครับ เป็นล้ออะไหล่เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวกุญแจนะครับยังหุ้มถุงอยู่นะครับกุญแจแล้วก็มีอุปกรณ์เปลี่ยนยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงนะครับนี่ครับ อะไหล่เดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยใช้งานเลยนะครับสำหรับล้ออะไหล่ของคันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอกของตัวรถนะครับเดี๋ยวแอดมินมังกรนะครับจะพาไปชมด้านในของตัวรถกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตรงประตู ฝั่งคนขับกันก่อนนะครับสำหรับประตูฝั่งคนขับนะครับสำหรับที่พักแขนนะครับยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งลวดลายตรงขอบประตูด้วยนะครับทำให้รถเรานะครับดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีที่ลดกระจกมาให้นะครับทั้งสี่อ่า ด้านเลยนะครับอ่ะ แยกซ้ายขวามาให้นะครับแล้วก็จะมีที่ล็อก กระจกมาให้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะครับปรับได้สี่ทิศทางนะครับแยกซ้ายขวามาให้นะครับ ไปต่อกันที่ภายในตัวรถนะครับอ่าคันนี้มีติดไฟ สีน้ำเงินมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรงอ่า ที่วางเท้านะครับติดมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับด้วยนะครับ อ่าคันนี้นะครับอ่าเป็นรถอีโคคาร์นะครับประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้นะครับคันนี้แล้วก็ ด้านบนนี้นะครับเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ สามารถวางได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับหากพี่ๆสะดวกวางตรงไหนก็วางๆไปเถอะครับ <laughs> อ่าแล้วก็ถัดขึ้นมานะครับจะเป็นช่องแอร์นะครับสามารถเปิดปิดแอร์ได้นะครับปรับทิศทางของแอร์ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรานะครับจะมาชมหน้าปัดของตัวรถคันนี้กันก่อนนะครับ สำหรับหน้าปัดของตัวรถคันนี้นะครับแยกออกมาเป็นสามส่วนนะครับออกแบบมาให้เป็นวงกลมนะครับ ส่วนแรกนะครับฝั่ง ซ้ายมือนะครับเป็นบอกวัดรอบเครื่องนะครับอ่า แล้วก็ตรงกลางนะครับจะบอกความเร็วของรถนะครับแล้วก็สถานะต่างๆของตัวรถนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับบอก การเข้าเกียร์นะครับว่าอ่าตอนนี้เราเข้าเกียร์ อยู่ที่เกียร์ไหนนะครับแล้วก็มีนาฬิกาบอกเวลาด้วยนะครับแล้วก็ มีเลขไมล์มาให้ดูนะครับคันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งไป เจ็ดหมื่นสามพัน โลนะครับ แล้วก็ ด้านขวามือนะครับจะเป็นบอกปริมาณของน้ำมันนะครับ สำหรับพวงมาลัยคันนี้นะครับยังเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดาอยู่นะครับยังไม่ใช่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับตรงกลางก็จะมีโลโก้ของ Honda มาให้ด้วยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่า ตะข่ายลายรังผึ้งมาให้นะครับพร้อมกับอ่า พลาสติกนะครับครอบตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางนะครับจะมีแอร์มาให้นะครับสองฝั่งนะครับตรงนี้นะครับสามารถปรับนะครับทิศทางได้นะครับขึ้นลงได้นะครับปรับได้สี่ทิศทางเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเครื่องเล่นเสียงนะครับอ่า สามารถฟังวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้ด้วยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสามารถเชื่อมต่อได้ปกตินะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับก็สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับปุ่มปิดปุ่มเปิดของอ่าเครื่องเล่นเสียงนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถัดมาอีกนะครับด้านล่างนะครับจะเป็น ระบบของ แอร์นะครับ จะแยกออกมาให้เป็นสามส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกนะครับด้านซ้ายมือนะครับสุดตรงนี้นะครับอาจจะเป็นทิศทางของ แอร์นะครับอยากให้ แอร์ออกทางไหนนะครับสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะครับถัดมาอีกนะครับ จะเป็นการเปิดปิดแอร์นะครับอ่า off นะครับคือปิดนะครับเปิดก็ หมุนมาตรงเลขหนึ่งนะครับปรับได้สี่ระดับเลยนะครับสำหรับแอร์ตัวนี้นะครับ ถัดมาอีกนะครับจะเป็นความเย็นของตัวแอร์นะครับ สามารถปรับได้ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มสลายฝ้ามาให้นะครับ แล้วก็ ปุ่มปรับอากาศ ด้านนอกเข้ามาภายในตัวรถนะครับสามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็น ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ ช่องเสียบชาร์จไฟนะครับตรงนี้นะครับมาให้นะครับแล้วก็จะมีช่องวางของมาให้เล็กๆตรงนี้นะครับสามารถวางพวกโทรศัพท์มือถือกระเป๋าเงินนะครับหรือว่าเศษเงินเศษอะไรก็สามารถ วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับถัดมาก็จะเป็น ที่วางแก้วนะครับวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับวางได้สองที่นะครับ ถัดขึ้นมาอีกก็จะเป็นเกียร์ของเรานะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ด้านขวามือของเกียร์นะครับจะมีสัญลักษณ์บอกเกียร์ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เข้าเกียร์ไหนนะครับตามลำดับตามลำดับตรงนี้เลยนะครับ P R N D S L นะครับตามลำดับนี้เลยถัดมาอีกนะครับจะเป็นเบรกมือ คันนี้เป็นเบรกมือแบบดึงนะครับ อ่ะ ยังใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับเบรกมือแล้วก็จะมีช่องวางของมาให้นะครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ สามารถวางของได้เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับเบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับอ่าเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับตรงกลางนะครับ สวยๆนะครับลวดลายดีไซน์ถือว่าออกแบบได้สวยมากๆนะครับอ่านุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ถือว่ากว้างมากๆนะครับสามารถนั่งได้ ประมาณสามคนโดยประมาณนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับก็จะมีพวกเข็มขัดนิรภัยมาให้ครบนะครับ ถือว่ากว้างมากๆนะครับสำหรับห้องโดยสารนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เครื่องยนต์ของคันนี้กันดีกว่านะครับ อ่า สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานเลยนะครับรอยมาร์กรอยแต้มนะครับจากโรงงานนะครับอ่ายังมีมาให้นะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ อ่าเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่ครบยังชัดเจนอยู่นะครับเม็ดอาร์คนะครับมอกนะครับยังมีอยู่นะครับ รถทางบริษัทเรานะครับเป็นไมล์แท้ทุกคันไม่มีกอไมล์นะครับไม่มีอ่าชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำนะครับไม่มีนะครับเป็นรถมือสองสภาพดีนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องประเสริฐผลสกลนครของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ